ผู้ชมครับหนึ่งในความหวังของการจัดการกับพญานาคอัคคีสีทองที่แข็งแกร่งมากในเวลานี้ ก็คือมหากงจักรพิฆาตศัตรู ซึ่งเป็นอาวุธวิเศษใหม่ของจักรวาลสามเศียรที่เปิดตัวมาเลยนะครับว้าวมากๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่พระโอรสโกมินเขาหาเจอนะครับพญานาคปีศาจเนี่ยมีเงิบแน่ เพราะนั่นหมายถึงจุดจบของชีวิตเขาเลย แต่หน้าตาของมหากงจักรพิฆาตศัตรูเป็นอย่างไรกันแน่ดินว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่จะมีความคล้ายจนถึงเหมือนกับชื่อของละครโกมินทร์ผู้กล้านะครับที่มีกงจักรอยู่ด้วย เนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่ากำไลหยกขาววิเศษ แล้วก็ผ้าแพรแดงที่อยู่ในชื่อของละครโกมินทร์ผู้กล้าเนี่ยก็จะตรงกับที่พระโอรสโกมินทร์เขาใช้อยู่เลยนะครับนี่หรือเปล่าที่เป็นปริศนาที่ถูกซ่อนมาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่ที่มีการเปิดตัวโกมินทร์ผู้กล้านะครับเราเห็นชื่อละครเปิดตัวมาเอ๊ะอาวุธวิเศษเอ๊ะมันมีจักรเนี่ยจักรนี่เมื่อไหร่พระโอรสโกมินทร์เขาจะได้ใช้ทำไมพระโอรสโกมินทร์ไม่มีจักรก็มีหลากหลายคำถามนะครับคือไม่มีจักรอะที่ว่าไม่แปลกนะครับเนื่องจากว่าจักรวาลโกมินนะบางเวอร์ชันเนี่ยโกมินก็ไม่ได้มีจักรแต่ว่านิลจักรเขามีจักรบางเวอร์ชันนิลจักรไม่มีจักรแต่ว่าโกมินเขาก็มีจักรส่วนเวอร์ชันนี้นะครับคุณผู้ชมนิลจักรมีจักรส่วนพระโอรสโกมินเดี๋ยวก็จะได้ครอบครองอาวุธวิเศษที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างมหากงจักรพิฆาตศัตรูนะครับส่วนถ้ามองถึงชื่อละครโกมินผู้กล้านะครับที่เราเห็นว่าเป็นกงจักรนิลทดินมองว่าอันนี้คือน่าจะเป็นมหากงจักรพิฆาตศัตรูนะครับงูหรือว่างูใหญ่ที่เห็นอยู่ในกงจักรนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของพญานาคหมายถึงว่ากงจักรนี้แหละหรือมหากงจักรพิฆาตศัตรูนี่แหละที่จะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถจัดการกับพญานาคอัคคีได้นะครับทีนี้หลายคนก็ถามอีกว่าอ้าวแล้วมหากงจักรพิฆาตศัตรูเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่ถามดินเหรอครับไม่รู้ดินก็ไม่รู้ดินจะรู้ได้ยังไงในเมื่ออาจารย์สุเมธซึ่งเป็นคนจุดประเด็นนี้เป็นคนบอกว่าเฮ้ยมันมีอาวุธนี้นะเป็นอาวุธที่วิเศษมากหนึ่งในอาวุธวิเศษที่แบบโหมันทรงพลังมากแต่ว่าก็ไม่มีใครเคยเห็นหรือว่าได้ครอบครองนะครับพูดมาเนี่ยแกยังไม่รู้เลยขนาดแกเก่งขนาดนั้นแล้วจะรู้ได้ไงฉะนั้นเราจะลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับกับการตามหามหากงจักรพิฆาตศัตรูในโกมินทร์ผู้กล้าช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 นะครับดินเชื่อว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมันน่าจะมีการตามหาให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันวิเศษนะมันได้มาอย่างยากลำบากนะครับซึ่งในท้ายที่สุดนะครับมันอาจจะเป็นไปอย่างที่ดินวิเคราะห์หรือไม่เป็นก็ได้นะครับ เสียงรถไฟด้วยได้ยินไหมครับหายคิดถึงเสียงรถไฟไหมครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะออกมาในรูปแบบเดียวกันกับชื่อละครโกมินทร์ผู้กล้าก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ดินเชื่อว่าเมื่อมีการเปิดตัวมหากงจักรพิฆาตศัตรูออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความสวยความขลังสมกับเป็นอาวุธวิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยครับมหากงจักรพิฆาตศัตรูเป็นหนึ่งในอาวุธวิเศษในตำนานนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่งมีการเปิดตัวในจักรวาลสามเศียรเป็นอาวุธที่ไม่เคยมีใครได้ครอบครองได้เห็นหรือว่ารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนจึงต้องเร่งตามหานะครับนี่เป็นกงจักรที่มีแสนยานุภาพทรงพลังอำนาจมากกว่าพระแสงสอนหรือว่าธนูทองคู่บ้านคู่เมืองของกุสินครหลายร้อยเท่านะครับซึ่งกงจักรนี้แหละมีคุณสมบัติที่สำคัญมากที่สุดก็คือสามารถตัด ตัดฉับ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 ตัดได้ทุกอย่างครับไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าผู้ที่หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันซึ่งนั่นก็คงจะหมายถึงพญานาคอัคคีสีทองที่ตอนนี้นะครับเขามี3คัมภีร์คัมภีร์ธรรมะพิชายุทธแล้วก็ชุบชีวิตไหนจะแท่นหินนิลการอีกนะครับซึ่งเขาก็ผ่านการฝึกวิชาจนเรียกได้ว่าครบแล้วนะครับหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันมีการทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างไหนจะไฟของพญานาคนะครับซึ่งมีพิษของพญานาคอยู่ซึ่งโอ้พลังนี่ยิ่งใหญ่มากๆเขาเหนือกว่าโกมินนะจากที่มองดูในตอนนี้แต่เน้นว่าด้วยความเหลิงของเขาด้วยความประมาทของเขานี่แหละที่จะทำให้เขาพ่ายแพ้เมื่อเจอกับพระโอรสโกมินนะครับความมั่นด้วยครับคุณผู้ชมแต่ว่ามี2ประเด็นนะครับถ้าเกิดคู่นี้ต้องมาเผชิญหน้ากันและสู้กันในโกมินผู้กล้าตอนจบอ่ะ2ประเด็นที่บอกก็คือมหากงจักรพิฆาตศัตรูกับร่างทองคำครับเอาข้อ1ก่อนนะครับมหากงจักรพิฆาตศัตรูเนี่ยนะครับละครปูทางมาแล้วว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นก็คือพระโอรสโกมินเนี่ยหาเจอแล้วก็ใช้อาวุธนี้เนี่ยมหากงจักรพิฆาตศัตรูเนี่ยสังหารพญานาคอัคคีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ระหว่างที่มีการต่อสู้เนี่ยพระโอรสโกมินต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีต้องรีบใช้กงจักรสังหารพญานาคอัคคีไม่งั้นแล้วเนี่ยคือเทียบฟอร์มการต่อสู้เขายังเป็นรองอยู่ถ้าเกิดว่าโดนไฟโดนพิษพญานาคเนี่ยครั้งก่อนก็อาการหนักนะครับอาการแย่ครั้งนี้มันจะหนักกว่าเดิมเพราะพญานาคอัคคีเขาฝึกวิชาจนแบบมันแกร่งกว่าเดิมถ้าเกิดเขาปล่อยใส่พระโอรสโกมินอันนี้อาจจะลำบากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ายังเป็นร่างทองแดงอยู่ครับส่วนข้อ2คือร่างทองคำนะครับคือถ้าเกิดว่าในระหว่างการต่อสู้ของคู่นี้แล้วพระโอรสโกมินเนี่ยนะครับได้ up level ขึ้นมาเป็นร่างทองคำคือในละครก็พูดถึงร่างทองแดงเนี่ยมันมีจุดอ่อนนะมันไม่ได้ทนทานต่อไฟนะครับแต่ว่าร่างของพญานาคอัคคีเนี่ยก็เป็นสีทองแถมเขาก็ up level ฝึกวิชานู่นนี่นั่นมาเนี่ยเขาเหนือกว่ามากด้วยครับฉะนั้นอย่างที่ดินบอกเลยว่ามหากงจักรพิฆาตศัตรูถ้ามีก็ต้องรีบจัดการแต่ถ้าไม่มีระหว่างการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดเขา up เป็นร่างทองคำก็น่าสนใจด้วยความที่โกมินเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็พูดถึงร่างทองคำโดยก่อนหน้านี้ก็เป็นร่างทองแดงนี่แหละแต่ว่าไม่ทนทานกับไฟนะครับถูกศัตรูวางแผนในการจัดการฟ้าผ่าตุ้มตามเกิดไฟลุกเผารถโกมินตายไปอีกท่านตาฤาษีก็เลยชุบร่างทองคำขึ้นมาแล้วมันแข็งแกร่งกว่าเดิมนี่ก็เลยมองว่าถ้าเกิดเวอร์ชันนี้จะมีร่างทองคำก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าเส้นเรื่องมันก็มาคนละเส้นกันแต่ว่าก็ยังสามารถให้เกิดร่างทองคำได้อยู่นะครับคุณผู้ชมมันก็สมเหตุสมผลในการที่จะไปต่อสู้นะจริงว่ามันจะสมน้ำสมเนื้อมันจะสูสีสำหรับคู่นี้มากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีร่างทองคำก็ไม่เป็นไรเลยครับลุ้นกับมหากงจักรพิฆาตศัตรูที่จะใช้ในการจัดการกับพระโอรสอัคคีซึ่งนี่ก็เชื่อว่าในท้ายที่สุดด้วยความที่ละครปูทางมาละส่งสัญญาณมาละมหากงจักรพิฆาตศัตรูจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการสังหารพระโอรสอัคคีจนตายเผลอๆอาจจะขาด2ท่อนเลยด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับพญานาคอัคคีนะครับของโกมินในทุกๆเวอร์ชันเนี่ยตายยากจริงๆนะครับตายยากมากบางทีก็เข้าใจว่าตายไปแล้วแต่ยังไม่ตายก็จะมาโผล่ในตอนท้ายตอนจบเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอย่างเวอร์ชันก่อนเนี่ยนะครับก็ตายด้วยการที่พระโอรสโกมินเนี่ยก็ใช้ยาวิเศษซึ่งอัดด้วย พลังของแสงอาทิตย์ของท่านตาฤาษีนะครับแล้วก็ใช้ธนูกรดเนี่ยยิงส่งพลังนั้นไปนะครับยาก็ไปโดนที่ตัวของพญานาคอัคคีนะครับตู้มเกิดระเบิดขึ้นมาร่างของพญานาคอัคคีนะครับก็ไฟลุกแล้วก็แหลกสลายส่วนโกมินทร์ผู้กล้านะครับเราติดตามเวอร์ชันล่าสุดกันนี้น่าลุ้นสุดๆยินว่าน่าจะเป็นช่วงเกือบโค้งสุดท้ายละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมหากงจักรพิฆาตศัตรูจะหายากขนาดไหนหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วก็ไปลุ้นเอาตอนสุดท้ายนะครับในการสู้กันของพระโอรสโกมินทร์และพญานาคอัคคีครับดินชวนดูสดไปด้วยกันนะครับละครโกมินทร์ผู้กล้าทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 และคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าพลาดไม่ได้ตื่นมาดูสดก็สามารถรอดูย้อนหลังได้ในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยงคืนทาง YouTube ช่อง 3 เสียนนะครับใครดูจบถึงตรงนี้พิมพ์เลข 9 เลข 8 เลข 7 ขอ 3 ตัวนะครับพิมพ์ใต้คลิปตรงนี้แล้วก็จะตามด้วยความคิดเห็นใดๆก็ได้นะครับคิดถึงทุกคนจริงๆนะครับแสดงความเห็นก็ไม่ได้พูดถึงโกมินมาสักพักสักระยะหนึ่งเลยนะครับหลายคนก็มาถามหาวันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครโกมินทร์ผู้กล้าไปด้วยกันนะครับก็กดติดตามกับดินได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นะครับแล้วเกิดเล่น Instagram ก็มา follow มาติดตามมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับเราพบกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ